เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณเป็นใครในตัวละครเกม ROV นะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 5 นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น EP ที่ 5 ก็เนื่องจากว่า 4 EP ที่แล้วเราทำเมื่อ ปีที่แล้วครับ หลังจากนั้น EP ที่ 5 เราก็ไม่ได้ทำเราก็หยุดไปนะครับ เนื่องจากสาเหตุที่แบบว่าหาข้อมูลไม่ได้ด้วยแหละนะครับ บวกกับขี้เกียจหาด้วยแหละนะครับ ก็เลย ไม่มีข้อมูลมาทำ EP นี้ EP ที่5นะครับ แต่ในปีนี้นะครับ ปี 2021 นะครับ ผมได้ข้อมูล มาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยคิดว่าเอามาสานต่อเลยละกันนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ารายการคุณเป็นตัวละครตัวไหนในเกม ROV เนี่ยมันคือยังไงนะครับ คืออย่างนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ คือผมนะครับจะมีราศีและกรุ๊ปเลือดนะครับ ผมจะพูดราศีกับกรุ๊ปเลือดขึ้นมานะครับ โดยที่คุณก็ต้องคอยฟังว่ากรุ๊ปเลือดไหน ราศีไหนคือกรุ๊ปเลือดของคุณนะครับ แล้วกรุ๊ปเลือดของคุณเนี่ยนะครับ มันจะตรงกับตัวละครตัวไหนใน ROV นะครับ แล้วมันมีคำทำนายนิสัยว่าอะไรนะครับ เราจะมาอ่านให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ราศีเมกรุ๊ปเลือด A หากคุณนะครับเกิดในราศีเมและก็กรุ๊ปเลือด A นะครับ คุณคือแดกนะครับ เป็นผู้ที่ชอบมีความสนุกสนานนะครับ เป็นคนที่อารมณ์ ค่อนข้างสดชื่นและก็เบิกบานนะครับ อารมณ์ส่วนใหญ่ก็จะออกแนวแบบร่าเริงมีความสุขเป็นส่วนมากนะครับ ราศีตุลกรุ๊ปเลือด A หากคุณนะครับเกิดในราศีตุลกรุ๊ปเลือด A นะครับ คุณคือชิลนะครับ เป็นคนที่มีบุคลิกเรียบร้อยนะครับ ชอบความเรียบง่าย ไม่ชอบอะไรที่ มีพิธีการมากมายนะครับ และก็ชอบเก็บตัวนั่นเอง ราศีตุลกรุ๊ปเลือด O หากคุณนะครับเกิดในราศีตุลและก็กรุ๊ปเลือด O นะครับ คุณคือมะกังก้านะครับ เป็นคนที่ชอบคิดฝันอะไรที่ เป็นประโยชน์ต่อตนเองเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครนะครับ ราศีกุมกรุ๊ปเลือด B หากคุณนะครับเกิดในราศีกุมกรุ๊ปเลือด B นะครับ คุณคือแลสนะครับ เป็นคนที่มีนิสัยดีครับ เป็นคนสุภาพเรียบร้อย มีจิตใจ ค่อนข้างดีนะครับ และก็เป็นคนนุ่มนวลกับทุกๆสิ่งนั่นเอง ราศีตุลกรุ๊ปเลือด B หากคุณนะครับเกิดในราศีตุลและก็กรุ๊ปเลือด B นะครับคุณคือ มีน่านะครับ เป็นคนที่นะครับจะไม่พูดจาทำให้ใครไม่พอใจนะครับเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ คนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอ นั่นเอง ราศีกันกรุ๊ปเลือด AB หากคุณนะครับเกิดในราศีกันและก็กรุ๊ปเลือด AB นะครับคุณคือสกัด คือสกัดนี่นะครับเป็น คนที่มีจิตใจค่อนข้างร่าเริงนะครับเฮฮานะครับชอบสนุกพูดจาติดตลกโปกฮาไปเรื่อยนะครับ มองดูชีวิตก็ เป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงดีเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับและนี่ก็คือ6ตัวละคร ในวันนี้นะครับ มีตัวไหนเป็นของคุณหรือเปล่า ถ้ามีราศีของคุณนะครับตรงกับ สิ่งที่คุณเป็นหรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะลองคอมเมนต์ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้รอติดตามชมต่อใน EP 6 นะครับว่าจะมี ราศีอะไรและกรุ๊ปเลือดอะไรและจะได้เป็นตัวละครตัวไหนนะครับไว้รอติดตามชมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หากอยากสนับสนุนการทำคลิปสามารถโดเนทได้ที่ลิงก์ QR Code ด้านหน้าจอ หรือไม่ก็ใต้ description นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ